พระเจ้าอัลเฟรดมหาราช เป็นกษัตรีที่ครองราชย์ในอังกฤษในช่วงปีคศ เจ็ดพันยี่สิบเอ็ด ถึง แปดร้อยเก้าสิบเก้า เขาเกิดในราชวงศ์เวสเซ็กซ์ซึ่งตั้งอยู่ทางตอนใต้ของอังกฤษ ในช่วงเวลานั้นอังกฤษต้องเผชิญกับการรุกรานจากชาวไวกิ้งที่เข้ามาสร้างความวุ่นวาย อัลเฟรดได้กลายเป็นกษัตรีที่สำคัญในการต่อต้านการบุกรุกนี้ อัลเฟรดมีความสามารถในการวางแผนการทหาร และสร้างป้อมปราการเพื่อป้องกันดินแดน เขายังได้พัฒนากองทัพที่มีระเบียบ ซึ่งช่วยสร้างความเข้มแข็งให้กับชาวอังกฤษในช่วงเวลาที่ท้าทายนี้ นอกจากการต่อสู้แล้ว พระองค์ยังให้ความสำคัญกับการศึกษาและวรรณกรรม โดยสนับสนุนการแปลหนังสือจากภาษาละตินเป็นภาษาอังกฤษ ทำให้ความรู้แพร่หลายมากขึ้น ผลของการครองราชย์ของพระเจ้าอัลเฟรดมหาราช ไม่เพียงแต่ช่วยรักษาเอกราชของอังกฤษ แต่ยังส่งผลให้เกิดการรวมตัวกันของอาณาจักรต่างๆ ในอนาคต พระองค์เป็นสัญลักษณ์ของความกล้าหาญและปัญญาในประวัติศาสตร์อังกฤษ ซึ่งยังคงถูกยกย่องจนถึงปัจจุบัน